กกพ.ก็เคาะ 2 ทางเลือกให้กับประชาชนนะคะ ร่วมโหวตค่าไฟฟ้างวดหน้าที่ 3 บาท 94 สตางค์ต่อหน่วย หรือว่า 4 บาท 58 สตางค์ต่อหน่วยค่ะ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.มีมติให้เปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เกี่ยวกับค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า FT งวดเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนเป็น 2 กรณีคือ เรียกเก็บที่ 3 บาท 94 สตางค์ต่อหน่วยเท่าเดิม โดยทยอยคืนภาระค่า AF บางส่วน ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ที่ยังติดค้างอยู่ 47,058 ล้านบาท และต้นทุนค่าก๊าซธรรมชาติคงค้างของรัฐวิสาหกิจลดลงเหลือประมาณ 12,000 ล้านบาท อีกกรณีคือการเรียกเก็บค่าไฟฟ้า 4 บาท 58 สตางค์ต่อหน่วย โดยจ่ายคืนภาระต้นทุนคงค้าง กฟผ.ทั้งหมด โดยค่าไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศจะเพิ่มขึ้นจากเดิม 16% นายพูนพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการกกพ.เปิดเผยว่าต้นทุนหลักในการผลิตกระแสไฟฟ้าลดลง รวมทั้งเงินบาทแข็งค่าทำให้แนวโน้มค่าไฟฟ้าเข้าสู่ภาวะขาลง ทั้งนี้จะเปิดรับฟังความคิดเห็นผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานกกพ.ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ